ละครสั้นเรื่องฉันไม่อยากเลี้ยงน้อง จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย ลิลลี่ ลิลลี่จ้าลูกออกมาหน่อยจ้า ลิลลี่ แม่คะแต่หนูเล่นเกมอยู่นะ ก็ออกมา มาแล้วค่ะ นี่เลี้ยงน้องให้แม่หน่อยดิเดี๋ยวแม่จะไปซื้อของที่ร้านมินิมาร์ทจ้าค่ะแม่เดี๋ยวหนูเลี้ยงน้องให้ค่ะ จ้า ฮะ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรนะ เลี้ยงน้อง ค่ะค่ะแม่ จ้าลูกเดี๋ยวแม่จะ ออกไปซื้อของที่ร้านมินิมาร์ทก่อนนะจ๊ะค่ะแม่ได้เลยค่ะจ้า ต้องรีบไปซื้อของที่ร้านมินิมาร์ทหน่อยซะและปล่อยให้ลิลลี่ดูแลน้องโอ้โห กลับมา เดี๋ยวบ้านก็ไฟไหม้นู่นนั่นนู่นนี่โอ้มีเรื่องเต็มไปหมดเลยแต่ครั้งนี้น่าไม่เป็นละมั้ง เนี่ยกินข้าวหรือยัง ยังไม่ได้กินเลยครับพี่เอิมผมอยากกินไข่ดาวครับ โอเค เดี๋ยวจะทำให้นั่งรออยู่ตรงเก้าอี้ละกัน ครับพี่เดี๋ยวผมนั่งรอเร็วๆด้วยล่ะ จ้า โอเค ไหนว่ากระทะอ้ออยู่นี่ไง เอ๊ะแต่ว่า มันไซส์เล็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอาข้าวเยอะไหมไม่ เอาข้าวน้อยๆครับ นี่จ้าโอเคเดี๋ยวรีบทำไข่ดาวก่อนดีกว่า เสร็จแล้วเราก็รีบไปเล่นเกม พี่ครับตอนไหนจะเสร็จล่ะเนี่ย ยังไม่ได้เสร็จเลยรออีกนิด เพิ่งเริ่มทำเองนะครับพี่โอเคโดดเล่นอยู่ตรงโซฟาดีกว่า นี่อย่ากระโดดนะ เดี๋ยวมันจะล้มเสร็จแล้วแม่ก็มาว่าพี่อีกว่าไม่ดูแลน้อง ได้ครับผมไม่กระโดดแน่เอ๊ะแต่ว่าไปเล่นอยู่ที่ไหนดีนะ งั้น แอบเข้าไปเล่นอยู่ในห้องพี่ดีกว่ามันมีของน่าแบบตื่นตาตื่นใจ นี่ไงโอเคอุ๊ยนี่กดอุ๊ยอะไรเนี่ย ยี่สิบนาทีผ่านไปเสร็จแล้วโอ้โหไข่ดาวไหม้พอดีเอ๊ะ อ้าว นี่ไปไหนน้อง เอ๊ะแต่ว่าน้องไปไหนล่ะเนี่ยหรือว่าอยู่ในห้องส้วมแต่ว่าไม่น่าใช่ เอ๊ะเสียงอะไรอะ มาจากในห้องเรานี่ทำไรโอ๊ยออกไปจากห้องพี่เดี๋ยวนี้ นี่พี่ผมอยากเล่นเกมนี่อย่าไปเล่น อืม กินข้าวเร็วๆพี่ก็ทำไข่ดาวให้แล้วไง โอ้โห ผมอยากเล่นเกม กินให้หมดเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวพี่ให้เล่นด้วย ครับพี่ ไหนล่ะครับพี่ไข่ดาวของผมนี่ รีบกินนะ เดี๋ยวเล่นมือถือรอก่อนดีกว่าโอเค ห้านาทีผ่านไป อืม เฮ้กินข้าวเสร็จหรือยัง นี่ เอ๊ะ อ่า โอ้ my god น้องฉันไปอยู่ไหนล่ะเนี่ย นี่ อย่าบอกนะว่าอยู่ในห้องฉันอีกนะ นี่ นี่เข้ามาทำไมล่ะเนี่ยพี่บอกว่าให้กินข้าวให้เสร็จนี่เดี๋ยวตีเลยพี่อย่าตีผม ผมอยากเล่นเกม นี่อยากเล่นเกมก็ต้องกินข้าวให้หมดเดี๋ยวพี่ให้เล่นด้วยนี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ย นี่ เออแม่ครับ พี่พี่เขาทำผมค่ะแม่ นี่ทำน้องทำไมอ้าวแม่หนูหนูยังไม่ได้ทำเลยนะ มานี่เลยเข้าห้องพี่เขาทำไมล่ะเนี่ยนี่ อย่าไปกินข้าวยังเนี่ยกินข้าวแล้วครับแม่ดีและ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ